ธีการลบคลิปใน เฟซบุ๊ก นะครับ ให้ให้เราเข้าไปจุดสามจุด
เข้าไปที่กล่องข้อความการสนับสนุนครับ
มาเช็คดูว่าเราคลิปเราติดลิขสิทธิ์ตรงไหนนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็ดูคำว่าคุณการแจ้งเตือนของคุณเข้าไปนะครับ ใน เฟซบุ๊ก นี้ก็จะมีวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์อยู่นะครับ ให้คลิกเข้าไปวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ติดลิขสิทธิ์นะครับ ดูรายละเอียดเข้าไปปุ๊บดำเนินการต่อ ดำเนินการต่ออีกครับ เสร็จแล้วก็ให้อ่านดูแล้วก็ดำเนินการต่อ เขาจะบอกว่ายอมรับการเปลี่ยนแปลงเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงส่งข้อโต้แย้งผมแนะนำคือลบวิดีโอออกครับให้ดำเนินการนะครับคลิกตรงนี้ดำเนินการต่อครับ แล้วก็ลบอ่าเสร็จแล้ว